สวัสดีครับพบกับ X Toyota สุรินทร์นะครับผมวันนี้จะพามารีวิวนะครับรถเตรียมส่งมอบนะครับผมเป็นรถ ตอนเดียวนะครับผม Revo B-Cab นะครับ สองจุดสี่ Entry นะครับผมสีขาวคันนี้นะครับผม เดี๋ยวไปชมรถนะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจนะครับคันนี้นะครับเป็นรถที่เสริมแหนบนะครับผมใส่ล้อบรรทุกมานะครับผม เปลี่ยนโช้คนะครับผมเป็นโช้คบรรทุกนะครับผมไปดูรถกันเลยนะครับ ไปดูกันเลยครับ ไป คันนี้เป็นรถตอนเดียวนะครับผม Revo B-Cab นะครับ B-Cab สองจุดสี่ Entry นะครับสวยๆสีขาวนะครับผม คันนี้เป็นรถเตรียมส่งมอบนะครับ เตรียมส่งมอบนะครับผม ให้ดูภายนอกนะครับผมว่า ภายนอกสปอร์ตมากนะครับผมกระบะ กระบะใหญ่นะครับกระบะใหญ่ คันนี้จะเสริม เสริมแหนบมานะครับผมเปลี่ยนล้อหลังเป็นล้อบรรทุกนะครับผม เพลาเดิมนะครับเพลาเดิม ครับ สัญลักษณ์ Z Edition นะครับผม คันนี้จะเสริมแหนบอยู่ที่สามแผ่นนะครับผมเปลี่ยนโช้คเป็นโช้คบรรทุกนะครับ โช้คบรรทุก ครับผม กับล้อนะครับล้อบรรทุก กระบะค่อนข้างแข็งแรงนะครับผมใหญ่มากนะครับผม ล้อเดิมนะครับล้อเดิมก็จะให้คืนนะครับให้ลูกค้าคืนนะครับ แล้วก็โช้คนะครับโช้คเดิมที่ติดมากับรถนะครับให้คืนนะครับผม ลูกค้าที่สนใจนะครับในส่วนของรถ รถที่เน้นการใช้งานแบบบรรทุกนะครับผมสามารถ สอบถามรายละเอียดเพิ่มได้นะครับ เรา จัดให้พร้อมใช้งานเลยนะครับผมจดทะเบียนด้วยนะครับ ดูภายในบ้างนะครับผมภายในก็เป็นกระจกไฟฟ้านะครับตอนเดียวเนี่ย ครับพวงมาลัยนะครับแบบ สไตล์สปอร์ตนะครับผมมีจอนะครับผมระบบเครื่องเสียงนะครับจอทัชสกรีนนะครับผม แล้วก็บลูทูธนะครับผม รถ อ่าเขาเรียกว่ารถในยุคของ ยุคเทคโนโลยีใหม่ๆเนาะมีแอร์นะครับผม เกียร์เดินหน้าแบบหกสปีดนะครับเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับผม ก็ภายในถือว่าดีไซน์สปอร์ตครับ เบาะนี้เป็นแบบ เอ่อหนัง พี วี ซี นะครับ ถือว่าสวยเลยนะครับเบาะ ราคาคันนี้นะครับอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับผมอัตราค่าเฉลี่ยประหยัดน้ำมันเครื่อง สองพันสี่ร้อย อยู่ที่ประมาณ สิบห้า กิโลต่อลิตรนะครับผมค่าเฉลี่ยนะครับ สวยงามนะครับน่าใช้นะครับเครื่องยนต์รองรับ บี ยี่สิบ นะครับผม บี ยี่สิบ เลยนะครับ สวยงามนะครับผมสวยงามนะครับ เตรียมส่งมอบนะครับผม ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าใช้นะครับผม